สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Retail Royale ครับ เป็นเกมเอาตัวรอดจาก IKEA นะครับ ไม่ <coughs> ใช่ IKEA เขาชื่อว่า IDEA ครับ ผมพบเห็นเกมนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของผมครับ แล้วก็ผมก็ค่อนข้างคิดว่ารีวิวค่อนข้างน่าสนใจ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ตัวละครผมครับ เป็นหุ่นรองเสื้อหน้าตาหล่อเหลา
Three weeks later.
โอเค เจอเซิร์ฟแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ใช่ IKEA ครับ เป็น IDEA ที่เกมแรกผมครับ มันก็จะระทมระทมหน่อยแต่ไม่มีอะไรระทมเท่าบังคับตัวเองให้เล่น Battlefield ห้า โอเค เลือกจุดเกิด เอ่อ เกิดไหนดี อ่า เกิดนี่แล้วกันครับ โอเค โอ้ มัน drop เราพันกล่องสินค้าเหรอโอ้โอเค หาอาวุธ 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 อุ้ย ท่อไปป์โอเค ว้าว ลาก่อนเพื่อน
Wait a minute.
โอเค กูไปแล้ว <laughs> อะไรวะ ปืนไม่มีลูก โอเค ไม้ม็อบ มันดูไกลดี เอามาก่อน โอ้ ถังดับเพลิง โอเค กล่องพยาบาล โอเค เจอกล่อง ว้าว โอเค bleed อัปเกรด อัปเกรดท่อไปป์ให้เป็นที่สุดแห่งอาวุธ ตีแล้วติด bleed เนี่ยครับ มา โชว์ให้มันเห็นหน่อย มีผู้รอดชีวิตเลย เหลือแค่เจ็ดคน เอ๊ะ อะไร อะไร airdrop เอออ่าอ่าอ่าโอ้ มันปาดินสอว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว ขวาน โอเค นี่แหละยิงฟรี ไปไหนเราอะฮะ โอ้ โอ้โหโคตรแหลกเลย อุ้ย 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 หนีเร็ว หนีเร็ว ฮ่า พันแผลตรงนี้เลยฮะ โอ้ตก แม่งเอ้ย เอานี่ไป เอาเบเกอร์ไปเป็ด ฮ่าฮ่าเหลือห้าคน แม่งเอ้ยปืนไม่มีลูก โอเคเราฆ่าได้คนหนึ่ง <laughs> โอ้ fuck เราไม่มีอาวุธ โอ้โหมันปาของใส่ มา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  โอ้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  มึงเจอ มึงเจอ เออสตันใบเป็ด เออสตันใบเป็ดฮะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 โอ้ยอย่าอย่าโอ้ fuck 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 มัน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 ปิดไฟมันปิดไฟ มันปิดไฟ หยิบโต๊ะหยิบโต๊ะ อืมเว้ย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 ระวังโอ้ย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  เออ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 เอาหน่อยเบ้าเอาหน่อยเบ้า โอ้เฮียโอ้เฮีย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 ธนูธนูธนูแมวธนูแมวธนูเอาเตียงไปสัตว์ เอาเตียงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปาอย่าปาอย่าปา เฮ้ยเอาเก้าอี้ไป <laughs> เอาตู้ไปสัตว์ เตียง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  เทคไม้เตียงไอ้สัตว์ เทคไม้เตียง อืมอืมโอ้เหนื่อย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  อืมอืมทำไมอะฮะฮะทำไมทำไม เหลือสามคนสุดท้ายเลยสะโอ้โน โอเค เออเออยังไงยังไงยังไงโอ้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  โอ้โน โอเค เออ เชิญตีเออมาไอสัตว์เอานี่อ๋อ โอ้ เออ โอ้โหแม่งโคตรแข็งแรงอะแม่งเอามือกันเฟอร์นิเจอร์ เออ เออเอออะไรอะโอ้โอ้เชี่ย เชี่ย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  โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 สามคนสุดท้าย โอ้ เออเอาไป ไอ้ตรงนี้มีตู้ตรงนี้มีตู้ เอ้ยอะ มา เออ เออ ติดติดบีทไป อุ้ย อุ้ยอุ้ย เอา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 ไม่มีทางเลือก ที่จริงมันสามารถกด Q เพื่อผลักเวลาตั้งการ์ดได้ครับ แต่เนื่องจากนี่เป็นตาแรกของผม แล้วผมก็ลืม tutorial หมดแล้ว ดังนั้นให้อภัยกันหน่อยนะ เอาไม่มีทางเลือก โอเค ลงไป โอเคหนึ่ง อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโดน โดน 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 เอ้ยโดน โดน โดน มา เจ้ากับข้า ข้าชนะแล้ว วู้ฮู้ ชนะ <laughs> I'm win I'm winning this เป็นไงครับ ตาแรกก็ชนะแล้ว สุดยอด <laughs> เข้าไม่ได้โดนขวางไว้ โอเค จบไปแล้วเกม Retail Royale ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน เอาละ อันนี้ก็เป็นคลิปเกมสบายๆเกมหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บายครับ